สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองไปสู่ผู้สู่คนครับพี่น้องครับมื้อนี้มาอยู่กับผมแคนน้อยคือเก่าครับ หลังจากที่ผมบ่ได้ลงคลิปมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ มาครับกลับมาแล้วครับพี่น้องครับกับแคนน้อยครับรายการพิณอีสานแคนน้อย รายการพิณที่เกี่ยวกับเรื่องราวของพิณต่างๆนานา นะครับมื้อนี้นะครับผมมากับ เสื้อทีมโปรดของผมนะครับ เสื้อเชลซีครับผมนะครับเชลซีครับมื้อนี้ใส่เสื้อสีน้ำเงิน นะครับผมอ่ะมาครับ เรื่องเล่าที่ผมสิเว้าต่อไปนี้เป็นเรื่องเล่าเกี่ยวกับการฝึกพิณครับพี่น้อง นะครับเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับการฝึกพิณนะครับก่อนที่เฮาสิเข้าสู่เรื่องราวการฝึกพิณนะครับฝากพ่อแม่น้องเข้าไปกดติดตามเพจพิณอีสานแคนน้อยนะครับไปกดถูกใจและกดติดตามเพจพิณอีสานแคนน้อยนะครับเป็นเพจที่เฮ็ดเกี่ยวกับ การเฮ็ดพิณนะครับเป็นช่องพิณของแคนน้อย เป็นช่องผลิตพิณของแคนน้อยนะครับผม อ่ะมาครับบ่เป็นการเสียเวลา มื้อนี้ครับผมมีเรื่องที่จะมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังนะครับ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการฝึกพิณนะครับผมมีเรื่องเล่าที่เกี่ยวกับการฝึกพิณก็คือ เรื่องเล่าของการฝึกพิณเนี่ยพี่น้องนะครับ การฝึกพิณของแต่ละคนเนี่ย สิมีความแตกต่างกันออกไป ซึ่งบางคนก็ฝึกได้เร็วบางคนก็ฝึกได้ช้า จุดนี้แหละครับคือสิ่งที่ผมสิมาบอกในมื้อนี้นะครับ จุดที่เฮา สิฝึกพิณให้เร็วเนี่ยนะครับหนึ่งก็คืออยู่อยู่ที่อ่า อยู่ที่เวลาในการฝึกฝนนะครับอยู่ที่เวลาในการฝึกฝน เวลาในการฝึกฝนของแต่ละคนเนี่ยแตกต่างกัน บางคนเนี่ยมีเวลานะครับมีเวลาฝึกฝน ทุกวัน ตอนเช้า ตอนเช้าตอนแลง ตอนพัก นะครับซึ่ง แต่ละคนเนี่ยมันก็มีการมีงานที่ มีความรับผิดชอบที่แตกต่างกันออกไป นะครับผมซึ่ง ต้องยอมรับว่า คนที่อายุหลายแล้วนี่นะครับผม คนที่อายุเยอะเนี่ยไม่ค่อยมีเวลาในการฝึกฝน นะครับเพราะว่าอย่างก็คือหนึ่งก็คือ เรื่องของการงาน เรื่องของงานภาระการงานเรื่องของครอบครัว นะครับซึ่งมันหลายครับ ซึ่งมันมันมันเยอะนะครับถ้าจะฝึกฝึกฝึกพิณในตอนแบบอายุแบบ มากแล้วเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากนะครับในการในการฝึกให้ให้ให้เก่งได้แล้วก็ฝึกให้แบบว่ารวดเร็วได้เนี่ย แต่กับบางคนเนี่ยนะครับกับบางคนเนี่ยอายุหลายแล้วแต่ฝึกคราวเดียวก็เป็นคือกัน อ่าเร็วคือกันครับซึ่งจุดนี้ก็คือ มันเกี่ยวกับระยะเวลาแล้วก็หนึ่งสิ่งที่สำคัญก็คือพรสวรรค์ พรสวรรค์ของแต่ละคนเนี่ยนะครับมีความแตกต่างกันพี่น้อง อย่างเช่นตัวผมเนี่ยมีพรสวรรค์ทางด้านของเสียงดนตรีเสียงเพลง นะครับผม อ่ามีพรสวรรค์ที่เกี่ยวกับ การการดีดพิณนี่แหละการฟังนะครับการฟังการ อ่าการดีดนะครับหรือว่าจะเป็นเครื่องดนตรีอื่นๆนะครับที่เฮาเฮ็ดเฮ็ดให้เฮาแบบ ซึมซับเสียงดนตรีได้หลาย นะครับเพราะว่าผมเนี่ยเล่นอ่าเล่นแคน ก็ได้พิณก็ได้โปงลางก็ได้ซึ่งมัน มันมันเป็นพรสวรรค์ของผมนะครับมันเป็นพรสวรรค์แต่กับบางคน กับบางคนเนี่ยนะครับอ่า อายุหลายเนี่ย ฝึกจั่งใดก็ฝึกบ่ได้ นะครับฝึกยังไงก็ฝึกไม่ได้มีเวลาแล้วก็ยังบ่ได้อยู่ อ่ามีพิณแล้วก็ยังบ่ได้อยู่ นะครับ จุดนี้แหละนะครับเฮ็ดเฮ็ดให้อ่าเฮา ฝึกบ่ได้ ผมสิมาบอกเทคนิคง่ายๆครับสำหรับคนที่อยากฝึกให้ให้เป็นเร็ว นะครับแบบว่าฝึกจั่งใดก็ฝึกบ่ได้เนี่ยผมมีเทคนิคมาแนะนำอยู่คือเทคนิคอย่างหนึ่งครับ ที่ผมใช้อยู่ประจำเลยนะครับผม คือเทคนิคการฟัง การฟัง ถ้าเฮาเอาหลักการนี้ไปใช้ คือจั่งผมสิ เว้าสู่พี่สู่น้องฟังมื้อนี้ก็คือหลักของการฟังเนี่ยนะครับหลักของการฟังลายพิณเนี่ย มัน มันเป็นอิหยังที่ มันเฮ็ดให้เฮาเนี่ยฝึกได้เอง มันเรียกว่าเขาเรียกว่าการฝึก การฝึกเบื้องลึก อ่าการฝึกเบื้องลึก ก็คือคันเฮาฟังดูๆ ฟังบ่อยๆเนี่ยพี่น้อง ถ้าเราฟังบ่อยๆเนี่ยมันจะจดจำเองอัตโนมัตินะครับ มันจะเขาเรียกว่าซึมซับเข้าไปในการ์ดความจำของเรา เวลาที่เราจะจับพิณมาดีดนะครับเฮาสิจับพิณขึ้นมาเนี่ยปึ๊บเฮาสิรู้เลยว่าเสียงนี่มันต้องดีดจั่งใดไปจั่งใดมาจั่งใด ซึ่งถ้าเฮาบ่ฟังอ่ะพี่น้อง ถ้าเราไม่ฟังเราจะไม่รู้เลยว่าเสียงนี้มันเป็นยังไง ซึ่งมันต้องสัมพันธ์กันเนี่ยครับ ต้องสัมพันธ์กันระหว่างการฟังแล้วก็การฝึก สองอย่างครับการฟังแล้วก็การฝึก อ่าบางคนมีแค่การฟังอย่างเดียวก็บ่ได้คือกัน บางคนมีแค่การฝึกอย่างอย่างอย่างเดียวก็บ่ได้คือกันครับพี่น้อง ซึ่งมันต้องไปด้วยกันครับ การฝึกกับการฟัง อย่างเช่นอ่าเฮาฝึกไปนำ ฝึกแล้วปึ๊บ ลองมานอนอ่าฟังลายพิณเบิ่งครับ เฮาอยากฝึกลายใดครับ สมมุติว่าเฮาอยากฝึกลายศรีโคตรบูรณ์ เราไม่เคยฝึกเลยไม่มีพื้นฐานไม่เคยฟังไม่เคยรู้อะไรมาก่อนเกี่ยวกับลายศรีโคตรบูรณ์ ผมแนะนำว่าเฮา ลองฟังซะก่อนอันดับแรกให้ฟังก่อน อันดับแรกให้เฮาฟังซะก่อนครับ อ่า เฮาฟังจัก ประมาณหลายๆรอบครับ ฟังจนชินจนจำได้ว่าตอนนี้ไปตรงไหนตรงไหน นะครับ ฟังปุ๊บ พอเฮาฮู้แล้ว เสียงนี่คือเสียงหยัง ลองมาจับพิณเบิ่งครับ จับพิณดูว่าลักษณะเสียงที่เราฟังเนี่ยมันตรงกันไหมอ่านะครับ นี่คือเทคนิคที่ผมใส่ตลอด เวลาที่ผมฝึกพิณ ฟังปุ๊บ แล้วก็มาดีด ฟังปั๊บ แล้วก็มาดีด มันจะแตกต่างจากที่แบบว่า เฮาฝึกซื่อๆโดยที่เฮาบ่ฟัง ฝึกไปด้วย ฟังไปด้วย กับบ่ทอ ฟังแล้วค่อยมาฝึก อ่า ฟังแล้วค่อยมาฝึก จะดีกว่า บางคนแบบฟัก เอ่อ ฝึกไปนำ แล้วก็ฟังไปนำ อันนี้ก็ดีอยู่ครับ แต่ว่าสำหรับผม ผมคิดว่ามันช้า ผมคิดว่ามันช้าครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็อยู่ที่คนด้วย อยู่ที่เวลา มัน มันมีปัจจัยหลายอย่างครับ แต่ว่าผมมาแนะนำก็คือ เทคนิคของการฟังและการฝึก ฟังคืออันดับหนึ่งครับ ฝึกคืออันดับที่สอง เราฟังก่อน เฮาฟังก่อน ฟังไปเลย เวลาว่างเฮาก็ฟัง เปิด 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 ฟังก่อน เอา ฟังจนแบบว่าเบื่อแล้ว อ้าว เบื่อแล้ว ฮู้แล้วว่ามองนั้นตรงนี้ ฮู้แล้ว จับพิณขึ้นมาครับ จับมาแล้วก็ค่อยมา มาฝึก มาจับ เฮาสิฮู้เลยว่า เฮาก็สามารถ ฝึกพิณได้เก่งคือกัน นะครับ นี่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 คือจุดที่ผมอยากสิมาแนะนำก็คือหลักของการฟัง ผมเคยเว้าไปในคลิปประมาณคลิป คลิปแรกคลิปสองนี่แหละ ผมจำบ่ได้นะครับ ประมาณนี้แหละ นะครับ ประมาณคลิปที่หนึ่งคลิปที่สองนะครับ นี่ประมาณนี้แหละครับ เกี่ยวกับหลักของการฟังนะครับ นี่คือเทคนิค แล้วก็วิธีการที่ผมใส่ แล้วก็ผมมาแนะนำแชร์ประสบการณ์ให้ฟังนะครับ ในการฝึก ก็มีประมาณนี้แหละครับ คลิปนี้นะครับ ก็ มาหายหายคิดฮอดคิดถึงนะครับ ผมก็ช่วงนี้ก็ติดภารกิจหลายครับ ติดภารกิจทางโรงเรียนนะครับ ประเมิน อ่า ผอ.แล้วก็ทำ อ่า งานต่างๆเกี่ยวกับโรงเรียนนะครับ แล้วก็บ่ได้อยู่ได้เซานะครับ อ่า แล้วก็มีเวลาว่างก็มา มายามพี่ยามน้องนะครับ ผมโอเคครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ผมสิว่าบ่ยาวนะครับ ไม่ ไม่ ไม่พูดยาวนะครับ เดี๋ยวคลิปที่สองผมจะอัดเป็น อี พี ไปนะครับ เจอกันคลิปต่อไปนะครับ ผมสิอัดต่อแล้วก็ค่อยเอามาลง อีกคลิปหนึ่งเดี๋ยวผมจะพูดถึงอะไรนะครับ โปรดติดตามตอนต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้มีประมาณนี้นะครับ อย่าลืมเข้า เข้าไปกดติดตามเพจพิณอีสานแคนน้อยนะครับ แล้วก็ อ่า ใครสนใจอยากได้พิณอีสาน อยากมักพิณ อยากได้พิณไปฝึกติดต่อผมได้ครับ ศูนย์หกสี่ ศูนย์หนึ่งสี่ สี่ศูนย์สองแปด ครับ ครูบอมแคนน้อยครับพี่น้องครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้มีประมาณนี้ สวัสดีครับ